ครับก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาพูดต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับแบงค์ยี่สิบบาทนะครับ เป็นแบงค์ยี่สิบบาทรัฐบาลไทยตรงนี้นะครับ สมัยรเก้านะครับ ซึ่งเป็นช่วงแรกๆที่รเก้าเนี่ยนะครับได้ขึ้นครองราชย์เลยนะครับ ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วนะครับใน episode ก่อนๆนะครับว่าธนบัตรใบนี้นะครับมีราคาซื้อที่ดินชานเมืองนะครับ ซื้อที่ดินต่างจังหวัดนะครับได้หนึ่งห้องเลยนะครับ ก็คือใบละเป็นแสนบาทเลยใบเดียวเนี่ยนะครับเป็นแสนบาท ทีนี้คราวที่แล้วนะครับผมยังไม่ได้เอาหลักฐานมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เอาหลักฐานมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าไอ้แบงค์เนี่ย verify เนี่ยนะครับก็คือแบงค์ยับยับเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้แบบสวยงามแบบเพิ่งผลิตออกมาใหม่ใดๆเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่กันนะครับ ซึ่งใบนี้นะครับเขาจะเป็นหมวด เอฟ สิบสอง นะครับขึ้นต้นด้วยเลขเก้านะครับซึ่งจะเป็นลายเซ็นปอนะครับเดชปอพิบูลสงครามนะครับแล้วก็เดชสนิทวงศ์เดี๋ยวจะเอาหลักฐานมาให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับว่ารุ่นนี้เท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับนี่คือ แบงค์นะครับนี่ยี่สิบบาทรุ่นที่หนึ่งนะครับรุ่นที่หนึ่งนี่จะเป็นเลขแดงหมดเลยนะครับ อ่าเลขแดงนี่คือถ้าเห็นเลขแดงนี่คือรุ่นที่หนึ่งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบงค์หนึ่งบาทนะครับแบงค์ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทอะไรก็ตามนะครับจะขึ้นเป็นเป็นเป็นเลขเป็นเลขแดงนะครับเอ๊ะร้อยบาทไม่แน่ใจนะครับร้อยบาทนี้อ๋อเลขร้อยบาทรุ่นที่หนึ่งนะครับเลขดำนะครับไม่มีเลขแดงนะครับมีเฉพาะแบงค์หนึ่งบาทเอ่อห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอะไรพวกนี้นะครับอ่าทีนี้แบงค์เอ่อเอ่อเลขแดงนะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับอ่านี่นะครับเมื่อกี้เป็นหมวดนะครับ เอฟ สิบสอง ฉอชิงใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวให้ดูท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อจำไม่ได้นะครับนี่ เอฟ สิบสอง นะครับแล้วก็ฉอชิงนะครับขึ้นต้นด้วยเลขเก้านะครับเป็นต้นไปท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันเป็น เอฟ สิบสอง ฉอชิงนะครับแล้วก็ขึ้นต้นด้วยเลขเก้านะครับลายเซ็นปอเดชนะครับนี่ลายเซ็นปอเดชนะครับอ่า เอฟ สิบสอง ฉอชิงขึ้นต้นด้วยเลขเก้าลายเซ็นปอเดชมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หมวด นะครับหมายความว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าทั้งหมดหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมวดเนี่ยนะครับมีหนึ่งล้านใบ หนึ่งล้านใบเนี่ย หมวดไอ้เลขเนี่ยนะครับมันเป็นหมวดคล่อมเพราะฉะนั้นหมวดเนี่ยนะครับมีหลายลายเซ็นไอ้ลายเซ็นปอเดชเนี่ยผลิตแค่ หนึ่งแสนใบนะครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง จากหนึ่งล้านใบนะครับก็คือ หนึ่งแสนใบ หนึ่งแสนใบเนี่ยถูกผลิตออกมาแล้วก็มีการใช้นะครับยับยุยี่ขาดลุ่ยนะครับก็เลยมีการถูกทำลายแล้วก็เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่มาแทนนะครับ เป็นรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่อะไรมาแทนเพราะฉะนั้นเนี่ย รุ่นเนี่ยแสนใบไม่รู้เหลือมาถึงปัจจุบันเท่าไหร่อย่างที่บอกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพยับยับแบบนี้นะครับจึงใบละแสนท่านผู้ชมดูตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับสภาพ F นะครับ F ก็คือไฟล์นะครับไอ้นี้คือ verify นะครับสภาพนี้คือดีกว่า F F นี่แค่ไฟล์นะครับนี่ก็คือยับยุยี่ลุ่งลิ่งแล้วนะครับไฟล์เนี่ยนะครับใบละแสนครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า อี เอฟ ก็คือ extra fine นะครับ ก็คือสภาพดีค่อนข้างดีเลยนะครับ อี เอฟ นะครับ สภาพค่อนข้างดี ก็ของผมเนี่ยจะเป็น very fine ผมคิดว่าน่าจะอยู่ระหว่าง fine กับ extra fine อยู่ตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า fine เนี่ยประมาณแสนหนึ่งนะครับ very fine เอ่อ extra fine ประมาณแสนแปดนะครับ ก็ ถ้าอยู่ตรงกลางตอนนี้นะครับ ราคานะครับก็ประมาณแสนห้าน่าจะได้อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคานะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าราคาประเมินเท่าไหร่ควรจะหารสองใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับแบงค์พวกเนี้มันเป็นตัวติดอันดับสองแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาแพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของใบเนี่ยนะครับไม่ต้องหารสองแล้วนะครับ ราคาประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าสภาพ เอ ยู นี่คือระดับ สามแสนเนี่ยได้เลยนะครับ เพราะว่าสภาพดีๆเนี่ยงานประมูลเอื้อเสรีเพิ่งจบไป สองแสนห้าหมื่น นะครับนะผมไม่แน่ใจว่าสภาพไหนเนื่องจากว่า สภาพที่ประมูลในเอื้อเสรีเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับยังไม่ได้ส่งเกรดเลยไม่รู้ว่าว่าเกรดมันเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นแบงค์ธรรมดาที่อยู่ในซองพลาสติกธรรมดานะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ก็จบไป สองแสนห้าหมื่น นะครับ ซึ่งก็ไม่เกินไปจาก สามแสน นักก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจบ จบประเด็นของคลิปนี้นะครับที่นำหลักฐานมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็คือเอ่อเป็นแบงค์นะครับ เอฟ สิบสอง ชอชิง ขึ้นต้นด้วยเลขเก้านะครับ ก็จะเป็นปอเดชนะครับ ตามนี้เลยครับ เอฟ สิบสอง ชอชิง ขึ้นต้นด้วยเลขเก้าลายเซ็นปอเดชนะครับ แล้วก็เลขแดงนะครับ นี่เลขแดงนะครับ เลขแดง เอ่อของผมก็ Verify ก็คืออยู่ในช่วงแสนถึงแสนแปดนะครับ ใบนี้ผมขายแสนสี่ก็ได้นะครับ เนี่ย มีคนซื้ออยู่นะครับแสนสี่นะครับ ราคาตอนนี้ก็ก็ขายได้อยู่นะครับแสนสี่เนาะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านผู้ชมมีนะครับ ใบพวกนี้นะครับ ก็เก็บไว้ดีๆนะครับ สภาพยับยุยี่ติดเหลืองติดสนิมนะครับ ก็คือมีรอยเหลืองๆกระดาษเหลืองนะครับ แล้วก็รอยกระดาษแบบมีรอยสนิมอ่ะสีออกแดงออกสี แสดแสดแสดสีแสดนะครับ สีเหมือนสีสีติดสนิมอะสีสนิมนะครับ ก็ยังขายได้นะครับ ใบหนึ่งหลายหมื่นบาทถึงเป็นแสนบาทก็ขายได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้มานะครับ สรุปให้ท่านผู้ชมฟังอีก อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับ แยกเป็นอีก อี พี หนึ่งให้ท่านผู้ชมรับทราบไปนะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ฟังนะครับ จะได้ได้ความรู้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ